ไม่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 โอ้โหเชี่ย แตกเลย อันนี้เกินไป สวัสดีทุกคนนะครับผมคุณอาตะนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม inside คลิปที่3นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้นะผมลืม ปรับหน้าจอนะครับหน้าจออาจจะดูแคบไปหน่อยนะครับแต่คลิปนี้นะผมปรับมาเรียบร้อยละเหมือนเดิมละโอเค เรามาต่อกันเลย ตรงนั้นเรามาถึงตรงนี้ครับแล้วก็เปิดทางได้นะครับแล้วก็มีเรือดำน้ำตรงนั้น แล้วก็กระโดดลงไป ปึ๊บ เราก็ขึ้นไปคืน ปึ๊บปึ๊บอ้าว เอาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ ผมเจออะไรวะเมื่อกี้ทุกคน เป็นเด็กผมยาวๆ เชี่ยอยู่ไหนวะ ตกใจหมด ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้นี่ทุกคนเห็นแบบผมใช่ไหม โอเค เราข้ามมาฝั่งนี้ครับทุกคน เราไปต่อเลยครับ ไอ้เชี่ย ร้อนจัด ดูอะไรวะ โอเค ลงไปข้างล่างกัน ตรงนี้ครับ มา เข้ามาแล้ววะ ตรงนี้มีสายสักอย่าง คืออะไรวะ โอเคมีทางลงไป เราก็ลงมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย พุ่งไป โอเค แล้วเราขึ้นบนมีบันไดตรงนี้อ่ะขึ้นไป ปึ๊บ ตรงนี้ต่อได้ มันคืออะไรวะ อันนี้คือเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม นะขึ้นไปข้างบนนะ เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ อ่ะผมพอแล้วเขานะ เราก็ลงไปข้างล่างครับ เข้าไม่ได้วะ ดูข้างล่างมีอะไรนะ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ วัวตกใจเงาตัวเองไอสัตว์ เดี๋ยวนะลอง เอาไปวางไว้ ปั๊บ ตรงนี้ แล้วขึ้นมา ให้ผมลงมา ให้ผมไปขึ้นยาน นี่ป่ะ ไป เอาได้เฉย อะไรกันครับเนี่ย โอเคโอเค แบบนี้ก็ได้เหรอวะเออว่ะมาหน่อยดิ แล้วก็ดึงอันนี้ออกนะ โอเคความลับเปิดอีกอันนะ ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว พุ่งเข้าไป ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างอ่ะ ให้กดตัว ลงแม่ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมา กด ลองนะ โอ้ยจะตายจะตายจะตาย เกิดอะไรขึ้นวะ เอาใหม่นะ ผมกลัวตัวดำๆอ่ะ โอเค ตอนนี้น้ำลดแล้ววะ ก็เหมือนว่าเราจะไปไม่ได้วะพอน้ำลด ต้องว่ายไปวะ ปึ๊บลงมานะครับ ก่อนเราจะตาย โอเคโอเคโอเค ได้ละ เอา มาแล้ววะ อุ้ยว้าเชียวมันตัวอะไรวะนั่น คืออะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ ยา อ้าวอ๋อทำอะไรเราไม่ได้วะ ต้องเจอแสงไฟครับทุกคน ชนแม่มเลย <laughs> มันคือตัวอะไรอะ มันหลบได้วะ อย่าตามกูมาออกไปไกลๆซะ ไปนะครับพุ่งนะครับ เร็วมากเลยวะ จ๊ะเอ๋ ไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่โอ้อะไรวะเนี่ยนิดเดียวเองอะ มันกินเราได้ ต้องไล่มันไปข้างหลังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไอ้หนูอย่าไอ้หนูอย่าไอ้หนู ไม่ไปวะ เออปิดแม่งไว้ไม่ต้องมาเลย จบกันไป ปัง ปัง วะ โอ้โห คิดถึงพื้นดินจริงๆ โอเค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  เอา ผมไปข้างหลังนะเฮ้ยหรือไปดีวะ เผื่อมีเอไปดีกว่าไปดีกว่า ไป เอ้าถอยไม่ได้เลย ไม่ได้แล้ววะทุกคน ต้องมาทางนี้เท่านั้น ข้างหน้ามีประตู ตันเข้าไปกัน โว้ว อะไรเนี่ย โอ้ไม่ตายด้วย อันนี้คืออะไรวะ ไม่ไหวอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้สักอย่าง คืออะไรวะ19มีซัมติงแล้ววะ เป็นลิฟต์ทุกคน เมื่อกี้ชั้น19ตอนนี้เรามาที่ชั้น โว้ ไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังมีทางออก มาตรงนี้เป็นโถงโล่งๆแล้วก็มีเชือกให้เราปีนขึ้นไป มีทราย หล่นลงมา หมาย รถหมายเลข2นี่เคยเนี่ย ดึงได้เหรอ ถามจริง เหมือนจะดึงได้นะครับแต่ต้องใช้แรงคนหลายคนนั่นแหละ คือเนี่ยมาได้ไกลเลยวะ ตรงนี้มีคนงานหลายคนนะครับ ตรงนี้เราน่าจะเอาพวกนี้มาช่วยในการเคลื่อนย้ายได้ ปัญหาคือขึ้นไปไงวะ ลงไปด้านล่างนะ ลงไปอีกเหรอ โอเควะ ต้องโหนไป ไปครับทุกคน ปึ๊บสวยงามครับ เรามาตรงนี้ได้แล้ว แล้วก็ ครับ เรามาตรงนี้นะทุกคน โดดขึ้นไป ชิบหาย เฮ้ย หัวนี้โกงกันดิวะ ตอนนี้เราสามารถควบคุมได้แทบทุกคนเลยนะครับดิ เอาวะเอาเรื่องวะ หน้านี้มีอะไรวะเราลงไปดิ มันแค่หลอกดาวครับทุกคน งั้นเรากลับไป โอเค แล้วมันตกไปตายแล้วเนี่ยนี่ไง อ๋อ ยังซี่นี่เอง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ต้องเว้ยไป ผมมาเป็นแก๊งว่ะอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ มา6แรงม้า ต้องมารับเหรอเนี่ย นี่ตรงนี้ โอเค แล้วผมก็ขึ้นไป แรงๆอยู่วะ เออ พอขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะวิ่งลงไปในนี้ ปั๊บ โอเคแล้วก็ไอ้พวกนี้มันใสนะครับ ไปไปไปใส่ไปใส่ไป โอเคเลยวะ ได้วะ ปีนได้ มา เป็นน้ำอีกแล้ว ลงไปเลย เอาไม่ไอสะพาน แค่นี้ไม่ถึงแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เค เย็ดเคโอ้โหสมอง ได้ดีวะ มา รับหน่อย โอ้โห แก๊งมาเฟียวะ เย้ มาเป็นแก๊งวะ ผมเป็นลูกพี่อะทุกคนดิ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เอา ไป มาแล้ววะ อ๋อต้องใช้คน19คน เอาใหม่ไป ข้างบนน่าจะมีสัก9คนนะครับ ชั้นบนสุด ของที่นี่ เฮ้ย พี่น้องเราถูกขังอยู่วะไงดีวะยกขึ้นดีวะ อ๋อดันให้ตกดันให้ตก โอ้ฮะ อย่าคิดจะโยนกูลงไปนะแม่ตายทีเดียวเลย ตายอย่างเดียวเลย ทางด้านนี้ มา ไป ตรงนี้ก็มีคนหนึ่งวะ มาช่วยไงวะ ลากได้ไหม ลากได้ลากได้ลากได้ อ้าว ชิบหายทิ้งไปงี้เหรอ สวย อ๋อเอาวางลงไปเลย มา คือผมต้องเอ้ยมันลุกโอเคมันลุก มา เราเป็นชาวแก๊งว่ะ เอาวะ มาเป็นแก๊งว่ะทีนี้ คนเดียวไม่ไหวตอนนี้เรามาเป็นชาวแก๊ง มีกี่คนในนี้หนึ่ง โอเคเดินนะ เดี๋ยวพี่หน่อยดิวะ ส่งไป ปึ๊บ แต่ ทำไมมัน เดี๋ยว ทางนี้ดีวะทางนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะครับผม แล้วก็ปีนขึ้นคืน โอ้ไม่ดึงมือช่วยลูกพี่เลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา ดูที่ร่วมไหม มานี่ โอเค ครบพอดีครับผม แล้วก็วิ่งไปดิวะ อุ้ยอะไรวะ ไม่มีอะไรนะหมวกหลุดแล้ววะ มันเกิด อะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย ไม่ โอ้โหเชี่ยแตกเลย อันนี้เกินไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ ไปแล้ววะ เร็วๆหน่อยดิวะ แป๊บนึงแป๊บนึง รีบไปเลยวะ โอ้โหเชี่ยมันคืออะไรวะ ไม่รู้ว่ะ อย่าเพิ่งโอ้โห อ๋อ รอมันตุ้มก่อน ตุ้มโอเคไปต่อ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  ตุ้มทีนึง ไปครับ ทันเหรอวะ เป็นไปไม่ได้ที่ทันไอ้เชี่ยโคตรไกลทันได้ไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังจะโอ้โหเชี่ยเลย นี่แหละจังหวะนี้แหละมาดิวะมาดิวะให้มันมาดิวะ ให้มันมาดิวะให้มันมาดิวะ อุ้มมาดิวะ ก็มาดิวะ แม่ ตุ้มมาทีนึง อุ้ม ไอ้เหี้ยแตกใครวะ ตุ้ม รอก่อนดึง ตุ้ม มาละมาละ เอ้าตายเหรอวะ อ๋อมีอันนี้ มันคืออะไรวะมันแรงยังไงวะ พวกนี้ไม่มีเรา ได้อยู่ ปุ๊บมีราวกัน ผมจะวักก่อนนะ ปัง วี ปังไปครับ จังหวะนี้เล่นได้จังหวะนี้เล่นได้ นี่ครับจังหวะนี้เล่นได้ มาเลย โอ้โหเร็วเกินเร็วเกินอุตส่าห์ผมว่าผมกะนะ เอาใหม่เอาใหม่ ปัง ลงมา ปัง หมดแล้วเหรอวะ หลอนแล้วเนี่ย หมดแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรนะครับคนตรงนี้ มา รีบไป โอ้โหเมื่อกี้ยากลำบากเอาเรื่อง เอาราวทีเดียว อุ้ย เชี่ย ไม่ เชี่ยลิฟต์ตกลิฟต์ตก ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยอูในน้ำ ไปว่ายน้ำไป ตรงนี้มีรู วุบ โอเคทัน นะครับผม ตัวเราเหนื่อยมากตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ครับคลิปที่3นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะครับตอนนี้เราแบบมาถึง เหมือนกับฐานลับสักฐานจริงๆเราก็อยู่ในฐานลับมานานแล้วนะ แต่นี่ครับเป็นใต้น้ำอีกครั้งนะผมคิดว่าเราจะต้องไปเจอกับตัวอีกมากมายแน่นอน คลิปที่3นี้นะครับก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็มันอย่างจริงๆนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปนะครับสวัสดีครับ